สวัสดีค่ะ หลายๆคนก็น่าจะ ประสบปัญหานะคะ เวลาซื้อชูการ์ไกลเดอร์มาแล้ว น้องยังไม่คุ้นกลิ่นกับเรานะคะ เขาก็จะขู่นะคะ หรือไม่ก็กระโดดหนีนะคะ อันนี้เป็น normal สองจุดห้า เดือนนะคะ เป็น normal เพศเมียนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะขู่แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่คุ้นกลิ่นเรานะคะ เพราะว่าเขา ผิดกลิ่นนะคะทุกคน อันนี้เห็นไหม สิ่งแรกเลยนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าชูการ์ไกลเดอร์นะคะ เมื่อถูก ย้ายออกจากแม่มา เขาก็ต้องปรับสภาพนะคะ เพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมคนเลี้ยงนะคะ และบรรยากาศต่างๆนะคะ ตามนิสัยของชูการ์ไกลเดอร์นะคะ คือเป็นสัตว์ที่ขี้ระแวงนะคะ ขี้ตกใจ และ ดมกลิ่นเก่งนะคะ ชูการ์ไกลเดอร์จะจำกลิ่นนะคะ แล้ว ทำยังไงนะคะ เวลาชูการ์ไกลเดอร์ขู่หรือฉกเรานะคะ เวลาที่เราซื้อน้องมานะคะ หรือว่าเพิ่ง แยกแม่มาหรือว่ารับน้องมานะคะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือ อย่ากลัวนะคะ หรือ เวลาเราจับ เราจับปุ๊บ แล้วน้องร้องนะคะ เหมือนเราจะไปแหย่แหย่เงี้ย แหย่เงี้ย ทุกคนเห็นไหม เขาก็จะกลัว เพราะว่าเขาไม่คุ้นกลิ่นเรา บางคนแหย่เข้าไปปุ๊บ ก็รีบกระชากมือออกนะคะ มันจะทำให้เขาตกใจนะคะ แล้วก็ จริงๆชูก้าวัยเด็กจะยังกัดไม่ไม่ค่อยเป็นนะคะ หรือว่าฟันยังไม่แข็ง การที่เรากระชากมือออกปุ๊บนะคะ มันจะทำให้ฟันของเราของเขานะคะ เกี่ยวมือเราทำให้เลือด มันออกนะคะ แล้วก็ อย่างที่สองนะคะ จับเขาไว้ค่ะ แล้วก็กุมไว้ในอุ้งมือแบบนี้นะคะ ให้เขา คุ้นเคยกับกลิ่นของเรานะคะ เวลาที่เรารับเขามานะคะ ก็คือ กุมไว้ในอุ้งมือแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กุมไว้ ให้เขาสงบนิ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ใช้ เสื้อผ้าที่มีกลิ่นตัวเรานะคะ ไปวางไว้ในกรงตะกร้า หรือบริเวณที่เขาอยู่นะคะ เพื่อให้เขาชินกลิ่นเรานะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าส่งเสียงนะคะ อย่ากรีด อย่าร้อง อย่าส่งเสียงดังโวยวายใส่ชูการ์ไกลเดอร์นะคะ เพราะมันจะทำให้เขายิ่งกลัวเรามากขึ้น เหมือนที่ปุ้มพูดอยู่ตอนนี้นะคะ คือน้องก็จะทำให้น้องแบบตกใจนะคะ เพราะเสียงเรานะคะ นี่ขนาดพูดไม่ดังนะเนี่ย กรณีที่ชูการ์ไกลเดอร์เมื่อเริ่มแรกที่รับมานะคะ หรือเมื่อเปลี่ยนมือเจ้าของนะคะ ถ้าน้องไม่นิ่ง แต่ไม่กัด กรณีไม่กัดนะคะ เราจะทำให้เขาคุ้นมือและเริ่มสนิทกับเรานะคะ โดยการจับน้อง แล้วให้อยู่ภายในอุ้งมือนะคะ เขาดิ้นเราคลายมือนะคะ แล้วกุมมือไว้ นี่นะคะ ก็คือเอาไว้ในอุ้งมือแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ทำทุกวันนะคะ วันหนึ่งเอ่ออาจจะใช้เวลาครั้งละ สองสาม นาทีอย่างนี้ก็ได้นะคะ พยายามทำให้เขาหลับที่มือเรานะคะ เพื่อเป็นการที่เพิ่มความคุ้นเคยระหว่างเรากับชูก้านะคะ ทำให้ชูก้าสนิทกับเรามากขึ้นนะคะ นี่นะคะ กุมไว้แบบนี้เลย ถ้าเขาดิ้น เราก็คลายมือออกนะคะ แล้วก็พยายามลูบหัวเขาแบบนี้นะคะ เขาจะได้คุ้นเคย